นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้เป็นต้นไป ให้เราทุกคน ตั้งอกตั้งใจ นั่งสมาธิภาวนา ด้วยความเคารพ ให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูเราท่านทั้งหลาย พระองค์ก็มีเนื้อหนังมังสังเหมือนพวกเรา แต่ทำไมพระองค์จึง บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จนมานั่งตรัสรู้ที่ร่มไม้โพธิ์ โน้นประเทศอินเดีย ธรรมวินัยคำสอนนั่นนั้นที่ท่าน ตรัสไว้สอนไว้ ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามอากาศ ข้ามแผ่นดินภูเขา มาจนถึงพวกเราทั้งหลายที่เรียกว่าเราอยู่ประเทศไทยเมืองไทย เมื่อเป็นเช่นนี้เราทุกคนจงพากันตั้งอกตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ได้ปฏิบัติบูชา ภาวนาจนถึงขั้นละกิเลสของตนได้ กิเลสกิเลสนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระองค์ทรงตรัสว่า กิเลสนี้เรียกว่าเป็นมาร มารอย่างไร ขันธมาร ขันธมารหมายถึงรูปขันธ์นามขันธ์ มันเป็นมารอย่างไร เป็นมารคือว่ามันกั้นกลางไม่ให้คนเรา สร้างทำคุณงามความดี เมื่อถึงเวลาที่เราจะสร้างคุณงามความดีทำความดีก็คือว่าเวลานี้ เราฟังเทศน์ เราอ่านหนังสือฟังเทศน์มาแต่เกิดก็ว่าได้ เพราะเมืองไทยเรานี้พระพุทธศาสนา ปาประดิษฐานแล้วก่อนเราท่านทั้งหลายยังไม่มาเกิด ก็ชื่อว่าพระธรรมวินัย สัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มาโยบ้านเมืองไทยเราแต่นานแล้ว จนเราได้ประพฤติปฏิบัติถึงขั้นรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงขั้นทำบุญทำทานต่างๆนานา แม้จะไกลแสนไกลก็ตั้งอกตั้งใจมา จนวันนี้เราได้มานั่งภาวนาในถ้ำในป่าในเขาในลุกขมูลอรัญญิกะ นับว่าเป็นเวลา ที่เราควรตั้งใจแล้ว ฉะนั้นจิตใจของผู้ใดมีความท้อแท้อ่อนแอมาแต่เก่าก่อนตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ก็ให้พากันลุกขึ้น ปฏิบัติบูชาภาวนา ให้เข้มข้นให้เข้มแข็งให้สามารถอาจหาญ เอาชนะกิเลสในใจของตนให้ได้ กิเลสคือความยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดธาตุยึดขันธ์ เลิกละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสในจิตใจของตนไม่ได้ เลิกละความโกรธความโลภความหลงในใจของเราไม่ได้ ก็เพราะว่าจิตใจเรายึดมั่นถือมั่น ไปตามสมมติ ไม่รู้จักการปล่อยวางเลิกละความลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับกิเลสกามวัตถุกาม หรือว่าใจของเรายึดหน้าถือตา ไปต่อมีอะไรมากมาย อย่างว่านั่งสมาธิภาวนาบางคนมาพบหน้าเห็นตาแล้วก็ว่าผมนั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิไม่ได้ แล้วเมื่อผู้ว่าอย่างนั้นใครจะไปนั่งให้แทน ตัวเองไม่นั่งไม่ภาวนาไม่ทำบ่อยๆมันก็นั่งไม่ได้อยู่นั่นแหละเองเอง ดังนั้นวันนี้เวลานี้ให้เราหัดนั่งขัดสมาธิ มากน้อย ก็ตามกำลัง ความสามารถของตน ที่จะทำได้ พระพุทธเจ้าถ้าเราคิดดูก็ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ เนื้อเหล็กหนังเหล็กกระดูกเหล็กที่ไหน ก็เป็นลูกมนุษย์เหมือนพวกเรานี่แหละ มีเนื้อ สังเหมือนกัน มีความเจ็บปวดทุกขเวทนาเหมือนกัน ทำไมท่านจึงทำได้ พวกเราก็มันก็มีเหมือนกัน ถ้าเราจะมายึดมาถือความสุขความทุกข์สบายไม่สบายอยู่มันก็ไม่มีเวลาทำเราไปเชื่อมารกิเลส มารกิเลสได้แก่ผู้ฆ่าผู้ทำลาย ไม่ให้คนเราทำความดี ไม่ใช่เครื่องดีที่เราทำตามอำนาจกิเลส ถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ไม่ตั้งใจไหว้ไม่ตั้งใจกราบ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาไม่ว่าอยู่บ้านอยู่วัดในที่ใดๆก็ตาม เราจะต้องนั่งต้องทำต้องปฏิบัติ จิตโลเลลังเลสงสัยในทานในศีลในภาวนาไม่ให้มีในใจของผู้ปฏิบัติ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติรวมจิตลงใจของตนลงไป ในเวลานี้เป็นหลักสำคัญ แต่ว่าเวลานี้ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เทศเพิ่นก็เทศไว้สอนก็สอนไว้ แต่ว่าใจเราไม่เอาใจเราไม่ตั้งใจเราไม่ทำกายวาจาจิตของเราไม่ทำไม่ปฏิบัติ ใครจะปฏิบัติให้เรา คิดดูให้ดี ตัวเราทุกคนหมายถึงกายรูปนาม นามรูปังอนิจจังนามและรูปไม่เที่ยงนามรูปังทุกขังนามและรูป เป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตานามและรูปไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้แล้ว แต่เราไม่ปฏิบัติไม่ประกอบกระทำจะมาคิดว่าข้าพเจ้าทำไมหนอจึงไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เพราะเราเชื่อมารกิเลส ตาเห็นรูป หลงในรูปรูปดีก็หลงอย่างหนึ่งรูปไม่ดีก็เกลียดชังไปอีกเหลี่ยมหนึ่ง ก็นี่แหละคือว่าเราหลงไปเพราะยึดว่าเป็นเราเห็นเรารู้เราเห็น ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่บริกรรมภาวนาไม่รวมจิตใจเข้ามา มานั่งถึงในป่าในถ้ำในคูหาใน ที่เงียบสงัดจิตมันก็ไม่ยอม มองไปในที่ฟุ้งซ่านรำคาญ ต้องคิดดูว่าชีวิตของแต่ละบุคคล ที่เกิดมาสมัยนี้อายุมันยืนยาวคราวไกลเท่าใด มีคนอายุหลายร้อยปีมีหรือ มีคนอายุหลายพันปีมีหรือ ที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตาย ไม่มี เมื่อไม่มีเช่นนี้แล้วเราจะมานิ่งนอนใจไม่ได้ จะไปรอท่าให้พระพุทธเจ้าองค์ใดมาโปรด ถ้าเราทุกคนไม่ลุกขึ้น ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาใครจะมาทำให้ บารมีสิบประการ มีอะไรบ้าง ทานศีลภาวนาเรียกว่าท่านย่อลงมา ให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ได้ อันผู้ไม่ตั้งอกตั้งใจนั้นไม่ต้องไปฟังมัน เรียกว่าฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ดูเวลาพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิผินหลังให้ต้นไม้โพ ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก เมื่อพระองค์นั่งเสร็จเรียบร้อยพระองค์ก็ตั้งสัตยาธิฐานลงไป รูปร่างกายเรียบร้อยพระองค์ตั้งใจอีกทีหนึ่ง จิตใจของพระองค์ก็มุ่งลงไปว่าไม่มีที่ใดอีกแล้วที่พระองค์จะแสวงหาสถานที่ ภาวนาอีกแล้ว ที่ร่มไม้พระองค์นั่งนั้น เป็นที่จะต้องเอาให้เต็มที่ พระองค์ตั้งใจลงไปว่า จะไม่ลุกจากที่นี้เป็นอันขาด ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที ถ้าเราฟังคำข้อนี้มันไม่ใช่ว่าเล่นพระองค์เอาจริงๆ ฉะนั้นวันนั้นจึงพระองค์นั่งภาวนาจริงๆมันจะเป็นจะตายก็เป็นเรื่องของธาตุขันธ์ ไม่ให้เป็นไปอย่างที่เป็นมาโดยลำดับ พระองค์ตั้งใจว่าถ้าตรัสรู้ไม่ได้ก็ตาย ตายที่นี่แหละ ไม่ใช่มันนั่งเหงานอนอย่างพวกเรา พวกเรากันฟังเทศน์ฟังธรรมก็เหงานอน มันจะไปได้อะไร ก็ได้แต่เหงาขี้เศร้าเหงานอน กินแล้วก็มัวหลับมัวนอนฟุ้งซ่านรำคาญเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านไม่เอา ตั้งใจบริกรรมภาวนาของพระองค์เอง ไม่ใช่พวกเราไปช่วยท่านนะ ท่านภาวนาของท่านเอง เราก็ต้องช่วยตัวเราเอง ให้ได้ พระองค์ช่วยอย่างไร พระองค์นึกภาวนา อนาปาลมหายใจเข้าออก คือว่าชีวิตของมนุษย์คนเรานั้น เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง ลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย ลมหายใจเข้าไปแล้วไม่ออกก็ตาย ชีวิตของคนเรานั้นไม่ใช่วันคืนเดือนปีที่เรา ไปหาพระครูบาอาจารย์เพื่อนมนุษย์แล้วก็ถามว่าอายุเท่าไรเท่านั้นปีเท่านี้ปี ถ้าได้หลายปีก็ดีใจ ถ้าได้น้อยปีก็ดีน้อยลงมา เข้าใจว่าตัวเองมีความสุขสบาย ไม่ได้คิดว่ามันตาย พระพุทธเจ้าท่านไม่คิดอย่างพวกเรา ท่านคิดว่ามรณังเมภวิสติ พระองค์ตายอยู่ทุกลมหายใจ ลมหายใจเข้าไปมันก็ตายไปแล้ว ลมหายใจออกมาก็ตาย นั่งก็นั่งรอวันตายเวลาตาย ยืนก็ยืนรอเวลาตาย เดินไปมาที่ไหนได้อยู่มันก็รอวันตายอยู่นั่นเอง อย่าไปเข้าใจว่าเราจะ มาแล้วจะรอรับทานญาติโยมเพิ่นทำบุญเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายได้หรือ ถ้ามันมาถึงแล้วตายได้ทุกรายตายได้ทุกคน ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจภาวนาล่ะเสียเวลา วันหนึ่งมันหมดไป เสียเวลาขนาดไหน คืนหนึ่งมันหมดไปเราวาง ไม่ตั้งใจปฏิบัติบูชามันเสียเวลาเท่าไหร่ อายุสิบปีล่วงไปยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีล่วงไปล่วงไปจนถึงวัยแก่วัยชรา มันหมดไปแล้วเราเอาคืนได้ไหม ไม่มีใครเอาคืนได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงว่าปัจจุบันธรรม ธรรมอันเป็นปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ รีบทำรีบปฏิบัติ ไม่ต้องรอคนนั้นคนนี้ไม่ต้องรอว่าวันคืนเดือนปีมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร รีบเร่งภาวนา